เหล็ก เป็นวัสดุสำคัญในการก่อสร้างทุกชนิด ซึ่งประเทศในซีกโลกตะวันตกจะมีแหล่งสินแร่เหล็กเป็นจำนวนมาก เมื่อเทียบกับประเทศในซีกโลกทางตะวันออก การพึ่งพาการนำเข้าเหล็กจากต่างประเทศของประเทศไทยนั้นมีมาช้านาน ทำให้เกิดการขาดดุลสะสมในช่วงอดีตที่ผ่านมา ปัจจุบัน ประเทศไทยมีความพยายามในการสร้างและผลิตเหล็กอย่างครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ
อุตสาหกรรมเหล็กของประเทศไทยเนี่ยต้องแบ่งเป็นต้นน้ำกับปลายน้ำนะฮะซึ่งต้นน้ำเนี่ยก็จะมีผู้ประกอบการอยู่2รายอยู่2กลุ่มใหญ่ดีกว่า ยอดขายรวมกันก็อยู่ประมาณ 80,000 ล้านบาท ผู้ประกอบการปลายน้ำหรือว่าเป็นพวกผู้แปรรูปเนี่ย จะมีอยู่เป็นร้อยรายนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในสมาคมของเรานะฮะ ซึ่งยอดขายอยู่ประมาณ 100,000 ล้านบาทนะครับ จะบอกว่าในอดีตนะฮะจะเป็นสินค้าสำเร็จรูปที่บริษัทเหล็กปลายน้ำแปรรูปเสร็จแล้วและส่งออกนะจะเป็นสินค้าสำคัญในการส่งออก แต่ทุกวันนี้เนี่ยพวกเหล็กปลายน้ำที่แปรรูปสำเร็จแล้วไม่สามารถส่งออกได้เลย นะครับ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับตัวภาษีซึ่งเราเรียกว่า safeguard นะฮะซึ่งออกโดยกระทรวงพาณิชย์นะครับ ซึ่งตัว safeguard ตัวนี้เนี่ยมันเป็นภาษีที่ปกป้องอุตสาหกรรมเหล็กต้นน้ำแต่ไม่ได้ปกป้องอุตสาหกรรมเหล็กปลายน้ำนะครับ
ประเทศไทยมีความต้องการใช้เหล็กแผ่นรีดร้อน ปีละประมาณ 7 ล้านตัน โดยราว 40% เป็นการนำเข้า ที่เหลือเป็นผลิตภายในประเทศประมาณ 4 ล้านตัน ในขณะที่ผู้ผลิตเหล็กแผ่นรีดร้อนภายในประเทศที่มีอยู่ 5 ราย มีกำลังการผลิตรวมกันมากกว่าความต้องการใช้เกินเท่าตัว หรือมีกำลังการผลิตรวมเหลือมากกว่า 50% ซึ่งสามารถรองรับความต้องการใช้ในประเทศได้เพียงพอ อย่างไรก็ตามทุกวันนี้ วงการอุตสาหกรรมเหล็กในเมืองไทยกำลังเผชิญปัจจัยลบ ที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงกับวงการผลิตและจำหน่ายเหล็กในไทย ซึ่งน้อยคนจะรู้ถึงปัญหานี้
ผลกระทบในประเทศเนี่ยก็ในเมื่อเรา กึ่งๆถูกผูกมัดให้ซื้อเหล็กในประเทศ ซึ่งราคาสูงกว่าตลาดเหล็กโลก สุดท้ายราคาสำเร็จรูปของเราก็จะสูงตามนะครับ ประชาชนทั่วไปก็ต้องซื้อเหล็กที่แพงขึ้น หรือถ้าเกิดประชาชนเลือกไปนำเข้าเหล็กจากต่างประเทศ ซึ่งราคาถูกกว่าก็จะเจอปัญหาเรื่องของคุณภาพนะฮะ
อุตสาหกรรมเหล็กในประเทศไทยกำลังเกิดปัญหาขึ้นอย่างรุนแรง โดยเฉพาะเหล็ก 3 กลุ่มหลักที่ใช้ในวงการอุตสาหกรรมของไทย ได้แก่กลุ่มผู้ผลิตเหล็กรูปทรงยาว ซึ่งหมายถึงเหล็กเส้น เหล็กเส้นเสริมคอนกรีต ไปจนถึงเหล็กรูปพรรณที่กำลังเผชิญปัญหา กรณีที่มีการนำเข้าเหล็กที่มีการเจือโบรอน และเจืออัลลอยเข้ามาตีตลาด ด้วยการสำแดงเป็นพิกัดเหล็กที่มีโบรอนเพื่อจะได้เสียภาษี 0% แต่การใช้งานกลับเหมือนเหล็กเส้นเสริมคอนกรีต และเหล็กรูปพรรณในงานก่อสร้างทำให้ผู้ประกอบการกลุ่มเหล็กรูปทรงยาวได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง เพราะแข่งขันการนำเข้ายากมากขึ้น กลุ่มต่อมาคือเหล็กแผ่นรีดร้อน ซึ่งได้รับผลกระทบจากกระทรวงพาณิชย์ ประกาศต่ออายุมาตรการปกป้องการทุ่มตลาดหรือ AD นอกจากนี้ยังสั่งดำเนินมาตรการปกป้องการนำเข้าที่เพิ่มขึ้น หรือเซฟการ์ด การนำเข้าเหล็กแผ่นรีดร้อนทำให้กลุ่มผู้ผลิตเหล็กขั้นปลายน้ำได้รับผลกระทบอย่างหนัก ส่วนกลุ่มสุดท้ายคือท่อเหล็กราคาถูกที่มีการนำเข้ามาตีตลาดมากขึ้นทำให้ผู้ผลิตท่อเหล็กในประเทศไม่สามารถแข่งขันได้
ก็มาตรการตัว safeguard ที่มีภาษีสูงถึง 40% เนี่ย ก็ทำให้ ผู้ประกอบการเหล็กแปรรูปเนี่ยไม่สามารถนำเข้าวัตถุดิบได้เลยเพราะราคามันสูง นะครับ ก็เรียกว่าเป็นการ ต้องหันไปซื้อกับผู้ผลิต2รายในประเทศไทยนะครับในเมื่อราคาสำเร็จรูปที่ผมผลิตออกมามันสูงกว่าต่างประเทศผมก็ขายของได้น้อยลง และผลกระทบก็คือก็ต้องผลิตน้อยลงคนงานก็เริ่มจะไม่มี OT ละ และสุดท้ายอาจจะต้องลดกำลังการผลิตออกไปนะครับแต่ผมก็ได้ยินว่า บริษัทเหล็กบางรายนะครับซึ่งอาจจะอยู่ไซส์ระดับกลางก็เริ่มจะปิดตัวลงแล้วก็ย้ายถิ่นไปอยู่แถวประเทศชายแดนซึ่งเขาไม่มีภาษีพวกนี้นะครับพวก safeguard พวกนี้
มาตรการปกป้องการนำเข้าที่เพิ่มขึ้นหรือเซฟการ์ด จากการนำเข้าสินค้าเหล็กแผ่นรีดร้อนไม่เจือชนิดม้วนและไม่ม้วน มีการเรียกเก็บอากรชั่วคราว ภายใต้พิกัดอัตราศุลกากรในอัตรา 34.01% ของราคาขายประเภท CIF เป็นเวลา 200 วัน นับจากวันที่ 6 มิถุนายน 2557 เป็นต้นมา โดยดำเนินการกับทุกประเทศ ยกเว้นการนำเข้าจากประเทศกำลังพัฒนา 172 ประเทศ จากมาตรการดังกล่าวถือเป็นวิกฤตเด้งที่ 2 ของผู้ประกอบการในวงการเหล็กขั้นปลายน้ำ จากที่ก่อนหน้านั้น กระทรวงพาณิชย์ได้ทบทวนการต่ออายุ ดำเนินมาตรการตอบโต้การทุ่มตลาด หรือ AD กับแผ่นเหล็กรีดร้อนครอบคลุม 14 ประเทศ ต่อไปอีก 5 ปี การประกาศตั้งกำแพงภาษีดังกล่าวทำให้ผู้ประกอบการเหล็กขั้นปลายน้ำ เช่นผู้ผลิตท่อเหล็ก เครื่องจักร อู่ต่อเรือ ได้รับผลกระทบต่อเนื่องอย่างเป็นรูปธรรมแล้ว โดยเฉพาะผู้ผลิตท่อเหล็ก เนื่องจากเหล็กแผ่นรีดร้อนเป็นวัตถุดิบหลักแต่รัฐบาลกลับตั้งกำแพงภาษีคุ้มครองไว้แน่นหนา เพื่อปกป้องผู้ผลิตรายใหญ่ 2 รายในประเทศไทย ทั้งๆที่เปิดดำเนินกิจการมานาน กระทั่งธุรกิจมีความแข็งแรงในปัจจุบัน
สิ่งที่เราทำก็คือเราก็มีร้องเรียนไปว่าถ้าเกิดจะมีการปิดไม่ให้การนำเข้าของ ของวัตถุดิบก็ควรจะมีการปิดไม่ให้นำเข้าของ เหล็กสำเร็จรูปเหมือนกันหรือถ้าเกิดเปิดคุณก็ต้องเปิดให้หมดปิดก็ต้องปิดให้หมดนะครับซึ่งความจริงความคิดส่วนตัวผมเนี่ยมันควรจะเป็นการค้าที่เสรีเพราะเรากำลังจะเข้ายุคของ AEC แล้วทุกอย่างก็ควรจะมีการแข่งขันที่มันทัดเทียมกันซึ่งผมเชื่อมั่นว่าถ้าเกิดมีการแข่งขันที่ มีการพัฒนาระบบนะฮะบริษัทเหล็กในประเทศไทยเนี่ยแข่งขันได้กับประเทศเพื่อนบ้านอยู่แล้วนะครับ
ผู้จำหน่ายเหล็กขั้นปลายหรือกลุ่มปลายน้ำแทบจะไม่สามารถประคองธุรกิจอีกต่อไปได้ตั้งแต่ความจำเป็นที่จะต้องแบกภาระต้นทุนนำเข้าวัตถุดิบที่สูงขึ้นขณะที่การซื้อวัตถุดิบในประเทศจะต้องวางเงินมัดจำสูงขึ้นจาก 25% เพิ่มเป็น 50% ของมูลค่าสินค้าที่ซื้อ ทำให้เงินไปจมอยู่นาน 2-4 เดือนกว่าจะได้รับสินค้าตามคำสั่งซื้อและผู้ผลิตแผ่นเหล็กรีดร้อนในประเทศไม่ยอมรับการเปิด LC ในการสั่งซื้ออีกด้วย ขณะที่บางกรณี มีการรับมัดจำไปแล้วแต่ไม่ปล่อยสินค้าออกมาตามที่ลูกค้าต้องการโดยนำเงินไปหมุนและแปลงหนี้เป็นทุนแทนนอกจากนี้ผู้ใช้เหล็กแผ่นรีดร้อนหลายรายทั้งกลุ่มเครื่องจักรอู่ต่อเรือหรือผู้ผลิตท่อเหล็กรายอื่นๆยังต้องเผชิญปัญหาความไม่สม่ำเสมอของคุณภาพแผ่นเหล็กรีดร้อนในประเทศเพื่อนำไปผลิตท่อเหล็กก็ได้รับการร้องเรียนจากลูกค้าว่าท่อเหล็กไม่ได้มาตรฐานทำให้ต้องเสียชื่อเสียงไปโดยไม่ใช่เป็นผู้ก่อขึ้นมายิ่งไปกว่านั้นกลุ่มเหล็กปลายน้ำได้รับผลกระทบถึงขั้นต้องยกเลิกส่งท่อเหล็ก จากเดิมส่งออก 20% ของกำลังผู้ผลิตมีมูลค่าส่งออกต่อปีมากกว่า 1,000 ล้านบาทเปลี่ยนเป็นการผลิตภายในประเทศทั้งหมดแต่ยังก็ไม่วายเผชิญปัญหาระลอกใหม่ กลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนรถยนต์ตัดสินใจยกเลิกการสั่งซื้อเหล็กในประเทศโดยให้เหตุผลว่า ท่อเหล็กที่นำมาผลิตไม่มีคุณภาพส่งผลกระทบต่อบริษัทขายเหล็กในขั้นปลายน้ำ ทำให้มียอดขายลดลง นอกจากนี้บรรดาผู้ผลิตท่อเหล็กในประเทศยังต้องรับศึกหนักอีกด้านจากการนำเข้าท่อเหล็กสำเร็จรูปจากจีนเข้ามาติดตลาดในไทยโดยเสียภาษีอากรขาเข้าตั้งแต่ 1-5% ทำให้ผู้ผลิตท่อเหล็กในประเทศไม่สามารถแข่งขันได้เนื่องจากต้องแบกภาระต้นทุนที่สูงกว่าถึง 8 เท่าเมื่อเทียบกับการนำเข้าเหล็กแผ่นรีดร้อนที่มีกำแพงภาษี AD และภาษีเซฟการ์ดสูงตั้งแต่ 16% ไปถึงมากกว่า 40% โดยมีราคานำเข้า 20,195 บาทต่อตันเทียบกับราคาท่อเหล็กสำเร็จรูปในประเทศอยู่ที่ 24,500 บาทต่อตันเท่ากับมีส่วนต่างราคามากกว่าถึง 20%
คือผมขายได้น้อยลงนะครับลูกค้าก็เริ่มหันไป นำเข้า สินค้าสำเร็จรูปจากประเทศจีนมากขึ้นนะครับ แต่กลุ่มที่ผมยังขายได้ก็คือกลุ่มที่เขาเน้นคุณภาพจริงๆนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่เขาใช้งานเฉพาะที่เขาใช้งานต่อเนื่องพวกนี้เขาจะ concern เรื่องคุณภาพมาก แต่ที่ผมเป็นห่วงก็คือผมเป็นห่วงเรื่องของคน ผู้รับเหมารายเล็กๆที่ไปสร้างตึกที่เราได้ยินในข่าวกันว่าตึกถล่มอะไรพวกนี้ฮะส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเหล็กไม่ได้มาตรฐาน และเหล็กไม่ได้มาตรฐานพวกนี้ก็อาจจะเป็นเหล็กที่มาจากประเทศจีนด้วยซ้ำนะครับ
ปัญหาที่กำลังกลายเป็นวิกฤตวงการอุตสาหกรรมเหล็กไทยยังคงไม่ได้รับการแก้ไขจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่อย่างใดไม่ว่าจะด้วยแนวคิดหรือเหตุผลใดๆก็ตามในการใช้มาตรการดังกล่าวในช่วงที่ผ่านมาอาจทำให้การสร้างสมดุลอุตสาหกรรมเหล็กครบวงจรในไทยถึงขั้นต้องยกเครื่องกันใหม่อีกครั้งก่อนที่ความเสียหายจะเกิดขึ้นมากกว่าที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้
I care, but I'm caught between what you wanted from me and knowing if I give that to you, I might just disappear.